สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls นะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครอย่างนัทเลอวานนะครับก็ในวันนี้ตู้ได้มาแล้วนะครับแต่ที่ผมอัดอยู่เนี่ยตู้ยังไม่มานะแต่ผมจะปล่อยวันที่ตู้มานะครับตู้ rerun นะครับจริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ยผมได้มาได้ประมาณชาติกว่าแล้วนะครับน่าจะเป็นปีละเนาะแต่ว่าไม่ได้รีวิวเลยนะครับเคยทำรีวิวไปรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับแค่อัดเสร็จแล้วอัดตั้งแต่เดือน กันยาปีที่แล้วนะครับแต่ว่า ไม่มีจังหวะได้ลงนะครับแล้วก็มีหลายๆคลิปที่มันดองนานๆพอกันนะครับก็ยังไม่ได้ลงกันสักทีนะครับพอดีว่าจะเอาคลิปเก่ามาลง ก็กระไรอยู่นะครับเพราะว่ามันเปลี่ยน meta PVP ไปณเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยรื้อทำใหม่เลยนะครับสำหรับคลิปรีวิวนัดเลอวานนะครับอันเก่ายังไม่ทันได้ลงเลยนะครับแล้วก็ นอยโทล่าไอสีส้มอ่ะนะครับตัวละคร original ผมก็อัดพร้อมกันแต่ว่าก็คงต้องรื้อเหมือนกันเพราะว่ามันเปลี่ยน meta PVP ใหม่แล้ว นะครับ ก็นี่คือหน้าตาของนอยโทล่าที่ผมว่ามานะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆสองตัวนี้คือผมทำคลิปพร้อมกัน ต้องบอกว่าอัดคลิปพร้อมกันนะครับแต่ยังไม่ได้ลง เนาะโอเควันนี้เราจะมารีวิวเขากันนะครับสำหรับนัทเลอวาดแอสคินเนาะ ก็ผมจะแบ่งเป็น2แบบด้วยกันแล้วกันก็คือ PVP แล้วก็ PVE นะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูใน PVP กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของตัวละครนัทเลอวานกันนะครับเรามาดูในสมุดภาพแล้วกัน ว่านัทเลอวานเนี่ยมี ability ความสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค สำหรับนัทเลอวานนะครับนัทเลอวานเนี่ยเขาเป็นเผ่าคิมซี่แล้วก็ชตาลิสเตอร์นะครับเป็นตัวละครธาตุทักษะนะครับหรือเรียกว่าตัวละครธาตุสีเขียวเนาะเป็นสายการโจมตีปกตินะครับเน้นการโจมตีปกติ ATK เนี่ยจะสูงกว่า SP นะครับอยู่ที่785เป็นผู้สังหารหน่วยศูนย์นะครับก็เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับคลิป สรุปตู้นะครับบอกไปแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยหน่วยศูนย์เนี่ยมันจะเป็นตัวละคร meta PVP ก็คือฮิลซูเบอิจิเบนะครับไอ้เจ้าเนี่ยออกมาฆ่าฮิลซูเบแต่ว่าตอนนี้ ฮิลซูเบน่าจะตกยุคไกลแล้วนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเน้นเอามาโจมตีหลักนะครับมันไม่สามารถ buff ให้ทีมได้ ก็น่าจะ จางไปหน่อยนะครับสำหรับตอนนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ายังมีคนใช้อยู่หรือเปล่าแต่ว่า ในลีกของผมเนี่ยลีกดับคู่ แทบไม่เจอเลยนะครับสำหรับฮิลซูเบเพราะฉะนั้น ผู้สังหารของแอสคินเนี่ยของนัทเลวาเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสใช้ได้ค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับ คนที่อยู่ rank เดียวกับผมนะครับเพราะไม่ค่อยเจอไม่รู้เหมือนกันว่า rank อื่นเจอบ่อยหรือเปล่านะครับ คัมภีร์นะครับคัมภีร์ผมบอกไว้ก่อนเนาะสำหรับคนที่จะ ที่เปิดได้นะเปิดได้ปุ๊บและจะเอามาใช้ในทีม PVP นะครับผมแนะนำให้ขึ้นด้วย เลือด สำหรับคนที่จะเล่นใน PVP นะแต่ถ้าเกิดใครไม่แคร์จะเล่น PVE ก็เอาเป็น ATK นะครับทำไมผมถึงบอกว่าให้เอาเป็นเลือดเพราะว่า meta PVP สมัยนี้เนี่ย ตัวละครทางเลือก นะครับคุณต้องยืนให้แข็งนะครับคุณเอา ATK ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับสำหรับคนที่มีคัมภีร์อันเดียวนะสำหรับคนที่มีคัมภีร์อันเดียวนะครับแต่จริงๆมีคัมภีร์อันเดียวผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับนัทเลวาน แต่อันนี้สลับแบบไม่มีตัวจริงๆแล้วนะครับแล้วก็มีคัมภีร์แค่อันเดียวก็เอาเลือดไปนะครับแล้วก็เน้นเลือดเอาไปยืนซะนะครับคัมภีร์อันที่2 ดีฟ นะครับเอาเป็นพลังป้องกันไปเลยนะครับแต่ก็ตามที่บอกใครที่จะเอาไปเล่น PVE ไม่ได้สน PVP สำหรับนัทเลวานก็เอาเป็น ATK เลือดหรือคิริคอนก็ได้นะครับสำหรับช่องที่2เนาะ แล้วก็ลิงก์ของเขาเนี่ยคือลดความเสียหายที่ได้รับลง 16% นะครับสมมติว่าคุณเปิดได้ยัน 5/5 เลยแล้วกันนะครับผมแนะนำช่องสุดท้ายเอาเป็นดีฟนะครับ เอาไว้ยืนนะครับนัดเลวานนี้เล่นเป็นถึกเล่นเป็นกันล้วนไปเลยนะครับเอาไว้ยืนสู้นะครับสำหรับคนที่จะเอาลงเล่น PVP เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ คุณสมบัติท่าโจมตีกันบ้างนะครับนัดเลวานเนี่ยจะสังเกตได้ว่าท่าโจมตีของเขาเป็นลูกสีแดงนะครับก็แน่นอน เขาโจมตีระยะประชิดนะครับแล้วก็ skill 1 skill 3แล้วก็การโจมตีปกติมีรูปพิษอยู่แน่นอนว่าเขาทำให้อีกฝ่ายติดพิษได้นะครับเพราะฉะนั้นถึงผมบอกเลยไงว่าต้องเอามายืนนะครับเพราะว่าข้อดีของเขาใน PVP เนี่ย มันมีด้วยกันทั้งหมด3อย่างนะครับอย่างแรกเลยคือ อีกฝ่ายมีโอกาสติดพิษนะครับยิ่งเขาถึกเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะทำความเสียหายอีกฝ่ายและยิ่งทำความเสียหายอีกฝ่ายอีกฝ่ายก็จะยิ่งมีสิทธิ์ติดพิษนะครับข้อดีอย่างที่2ก็คือ skill 2เขานะครับเป็นรูปลูกศรชี้ลงก็คือมัน debuff อีกฝ่ายนะครับจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ค่า status ต่างๆเนี่ยลดลงนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าลดเท่าไหร่นะครับแต่น่าจะปริมาณเท่าๆกับเวลา buff นะครับสมมุติตัวละครที่ท่า2เนี่ยเป็นท่า buff มัน buff 40% ไอตัวนี้ก็คงจะ debuff อีกฝ่าย 40% นะครับประมาณนี้นะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ท่า2เนี่ยคือ debuff แล้วก็ ทำให้อีกฝ่ายอ่อนลงเห็นผลได้ชัดนะครับจากอีกฝ่ายตีเราแรงอยู่ดีๆตีเราเบาเลยนะครับไอ้ท่านี้มีประโยชน์มากนะครับสำหรับ นัดเลวานเนาะก็ตามที่บอกให้ยืนเอามาทำให้อีกฝ่ายติดพิษ ติดอ่อน ทำ debuff อีกฝ่ายนะครับคือประโยชน์ของเขา2อย่างเนาะ ถ้าไม่ตายมีลูกวิญญาณอยู่ก็คือมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดตายทันทีได้เหมือนกันนะครับไอ้นี้ก็เป็นข้อดีอย่างสุดท้ายของเขานะครับที่มีสิทธิ์ทำให้อีกฝ่ายติดตาย นะครับก็ มันมีโอกาสอยู่นะผมเคยเจอนะครับผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับแต่ผมบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันผมเคยเจอแบบที่ แย่สุดๆเลยอ่ะก็คือทีมผมชนะเขาขาดทีมผมมีอยู่3ตัวรอดนะครับเลือดเหลือครึ่งหลอดด้วยกันไอ้นัทเลวานเนี่ย มันได้ไม้ตายนะครับแล้วมันก็สัตว์ไม้ตายมาทีเดียวทีมผมตายเกลี้ยงเลย3ตัวนะครับไม่มีตายเกิดด้วยนะครับโคตรที่จะ อุบาทมากนะครับตอนนั้น นะครับแต่ตอนนี้มันมีเรื่องของน้ำหอม ability น้ำหอมมานะครับช่วยกันไว้เยอะนะครับเพราะสมัยก่อนมันไม่มี ability น้ำหอมก็เลยใส่ตายเกิดไม่ได้ต้องใส่เป็นลิงก์แต่ผมใส่ถึกหมด ก็เลยหายกตี้ตอนโดนทำให้ตายเขาแต่โอกาสน้อยนะคือผมดวงซวยนะครับ เรามาดู ability ของนัทเลวานกันบ้างนะครับ ability ของนัทเลวานเนี่ยจะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติให้คุณ30หน่วยเอ้ย 30% พูดผิดนะครับ30หน่วยนี่โคตรกากเลยนะครับ ID เพิ่มขึ้น 30% นะครับ เพิ่มความแรง skill ให้คุณ 40% ซึ่งไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เน้น skill อยู่แล้วนะครับ ตัวเขาเนี่ยข้อดีคือไม่ติดเหน็บชาแล้วก็ไม่ติดพิษนะครับก็เผื่อเจอ ใน PVP ที่ทำให้เราติดเหน็บชาอย่างพวกแชทนอยโทล่าอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า meta PVP เนี่ยคุณไม่เจออยู่แล้วถ้าเกิดคุณสู้ meta นะครับแต่จริงๆถ้าทีมคุณใช้นัดเลวานผมก็อยากให้คุณเลี่ยง meta ไว้นะครับอย่าไปสู้กับมันเคปจิปู่อย่างเงี้ยเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ เพิ่มฮิตการโจมตีปกติบวก1นะครับ เพิ่มการหลบฉุกเฉินบวก1นะครับมี super armor ก็คือโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักแล้วก็ barrier ตอนเริ่มบวก10นะครับมันดีมากๆเลยนะครับ barrier ตอนเริ่มแต่ว่า ตามที่บอกปัจจุบันมีเรื่องของ ability น้ำหอมมาและคนส่วนใหญ่เขาใช้ตีทะลุ barrier ใส่เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นนัดเลวาน ability นี้ barrier ตอนเริ่มน่าจะ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับสำหรับลีกสูงๆนะครับยิ่งลีกดับคู่นี้ เจอแทบทุกคนนะครับที่มีโจมตีทะลุ barrier นะครับเพราะฉะนั้น ใครจะใช้นัดเลวานก็ตามที่บอกเลือกคู่ต่อสู้นิดหนึ่งขนาดทีมผมเนี่ย meta ผมยังเลือกคู่ต่อสู้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเล่นจริงกันสำหรับ PVP นะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่านัดเลวานของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอินดี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่านัดเลวานของผม ผมใช้คัมภีร์เป็น ATK นะครับเป็น ATK ซึ่งผมเอามา PVP นั่นแหละนะครับใน meta นู้นนะครับแต่ผมก็ยังเอา ATK เพราะว่าคนอื่นเอาเลือดก็จริงแต่ผมก็ยังเอา ATK เพราะว่า มันไม่ระเบิดเท่า meta PVP สมัยนี้นะครับเพราะว่าสมัยนู้นเนี่ยมันโกงสุดก็คือฮัชวานนะครับไอตัวสีแดงตัวนี้ ที่โกงสุดเพราะว่ามันเป็นอมตะตัวเดียวนะครับตอนที่ผมยังใช้ meta ไอตอนที่ผมยังใช้นัทเลวานอยู่นะครับเพราะว่าไอเจ้าเนี่ย มันอมตะคนเดียวนะครับ มากสุดเลยคือมีไอ2ตัวนี้นะครับมาด้วยกันก็คืออมตะ2ตัวนะครับแต่ผมก็ยังเน้นคัมภีร์ ATK อยู่เพราะว่าผมเลือกคู่ต่อสู้ นะครับผมเลือกคู่ต่อสู้ผมก็เลยเอา ATK ผมไม่ได้เน้นยืนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าลิงก์ที่ผมใช้เนี่ยเป็นลิงก์ถึกมันก็ยืนได้ระยะระดับหนึ่ง แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยผมใช้เป็นเลือด2 ATK 1นะครับเอามาจุด อุดช่องโหว่ในเรื่องเลือด นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าอ้างอิงตามผมไม่ได้แล้วนะตอนนี้ใช้คัมภีร์ ATK ได้ไหมมันได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าได้ไหมก็ตามที่บอกมันได้เหมือนกันนะครับแต่คุณต้องเลือกคู่ต่อสู้ดีๆนะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเลยถ้าคุณอยู่ลีกสูงๆนะครับลีกรองหัวหน้าหน่วยขึ้นไปผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับคุณควรที่จะมีคัมภีร์ทั้งสองแต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ1ก็พอเล่นได้นะครับเอาเลือดไปซะเพื่อความปลอดภัยของคุณ นะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำหอมผมเป็นเลเวล13อันนะไม่ได้เป็นน้ำหอม15ไม่มี ability ผมจะแนะนำแบบนี้แล้วกัน ability น้ำหอมที่ผมแนะนำนะผมขอแนะนำให้คุณเอา ตายเกิดมา1แล้วก็ตีทะลุ barrier ไปอีก1นะครับทำไมถึงให้เอาตายเกิดใน meta นี้ เคมปาจิเนี่ยเขาฆ่าคุณแล้วคุณไม่เกิดก็จริงนะครับแต่ว่าตายเกิดก็ยังจำเป็นอยู่เผื่อคุณไปตายกับตัวอื่นนะครับแล้วทางที่ดีคุณอย่าเอา ตัวที่ไม่ถึกไปชนกับเคมปาจิเลยนะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่คุณจะชนกับเคมปาจิคุณเอาตัวแรงๆตัวถึกๆไปชนดีกว่านะครับหรือทางที่ดีเลี่ยงได้เลี่ยงไม่ต้องเจอมัน นะครับเพราะฉะนั้น ability เกิดใหม่ยังจำเป็นอยู่ใน PVP นะครับขอเพียงแค่คุณเลือกคู่ต่อสู้คุณไม่ต้องสนว่าคุณเอามาแล้วคุณจะเจอคนอื่นมากดตบคุณคุณไม่ได้เสียอะไรนะครับอย่างเนี้ยผมไปกระทืบคนนี้เนาะคนนี้เขาไม่เสียแต้มนะคุณ210113เนี่ยเขาไม่เสียแต้มนะครับแต่ถ้าเกิดผมแพ้ผมได้แต้มน้อยเฉยๆผมแค่เลือกคู่ต่อสู้ในการสู้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณตั้งทีมแล้วจะเจอคู่ต่อสู้มาตบคุณไม่ได้เสียอะไรนะครับคุณไม่เห็นด้วยว่าเขามากระทืบคุณ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกคู่ต่อสู้ดีๆนะครับเกมนี้ PVP ยืนอยู่ได้คือคู่ต่อสู้ เนาะแล้วก็ แรง PVP สูงไม่ได้บ่งบอกว่าคนคนนั้นเก่งซะเสมอไปนะครับ PVP ยิ่งสูงก็คือเขากดลง PVP บ่อยนะครับบางคนอาจจะเก่งแต่เขาขี้เกียจกด PVP ก็มีเนาะแล้วก็แรงหัวหน้าใหญ่เนี่ย ไอแรงดาบไฟเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเทพอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเขากดเพชรบ่อย นะครับเท่านั้นเองเนาะเอาแค่เรายืนถึงแรงหน่วย3ได้ก็พอแล้วสำหรับ PVP เพราะว่าเราจะได้ลงเล่นดันผู้กันใครที่งงอยู่ก็กดแสดงเพิ่มเติมไปดูลิงก์ ไปดูหัวข้อคุยเกี่ยวกับดันคู่กันได้นะครับเกี่ยวกับดันผู้กันที่อธิบายไว้ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับคนที่งงๆโอเคพูดมาซะยาวเอียดมาโชว์กันเลยดีกว่านะครับจริงๆนัดเลวานผมมันก็ไม่ได้โชว์เทพอะไรหรอกนะครับไอ้2ตัวนี้แบกนะครับเพราะว่านัดเลวานผมค่อนข้างที่จะอ่อนเลยเพราะว่ามีแค่คัมภีร์เดียวแล้วก็เอาเป็น ATK ด้วยนะครับ มา ผมก็จะเจอกับทีมไก่ๆหน่อยนะคงไม่ได้เจอทีมโหดหรอกเพราะว่าผมรู้ตัวเดียวว่าไม่ไหวนะครับไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เพราะยังไงเคปาจิกับ ฮัชวานก็แบกอยู่แล้วนะครับนัดเลวานไม่ได้แบกอะไรเลย นี่เห็นไหมครับ debuff นะครับ นั่นแหละประโยชน์เขามีแค่นั้นนะครับ debuff กับทำให้ฝ่ายติดพิษ คือ PVP เนี่ยเอาพูดเลยว่าคลิปรีวิวของผมนะตอนนี้นะที่มาทำรีวิวนั้นเลยวานคุณแทบ ไม่ได้เห็นการต่อสู้จริงอะไรมากมายหรอกนะครับคุณแทบไม่ค่อยเห็นประโยชน์ในการต่อสู้จริงอะไรมากมายเพราะว่ามันมีแค่ทำอีกฝ่าย debuff กับติดพิษเท่านั้นเองนะครับประโยชน์ของมันก็คือ ที่ผมนั่งพูดไปเมื่อกี้แหละนะครับนั่นแหละคือประโยชน์ของมันนะครับ ก็พูดได้ง่ายผมเปลี่ยนจากเอาตัวละคร buff ที่เป็นสึกิชิมะมา buff เปลี่ยนเป็นตัวละคร debuff แทนอย่างนัทเลวานนะครับแล้วก็นัทเลวานมันไม่อมตะก็เลยไม่ได้ใช้เท่านั้นเองสำหรับผมนะ เห็นไหมเขาไม่ได้อมตะเขาตีไม่ได้ต้องให้เพื่อนไปตีให้นะครับ <laughs> นี่ขนาดเขาเป็นตัวละครสีฟ้านะ เขาแพ้ธาตุผมเขายังตีผมเข้าเละเลย เพราะว่า meta สมัยนี้คือมันแรงนะครับมันแรงไม่พอแล้วมันอมตะด้วยนะครับ เนี่ยต้องเล่นแบบคนนี้นะครับเน้นถึก เน้นถึกเลยนะครับต้องเล่นแบบคนนี้เลยคือเน้นถึกไปเลย ผมไม่สู้นะเพราะว่าผมไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ เขาถึกเกิน ถ้าเกิดเคบาจิผมเป็น 5/5 ยังพอกล้าชนนะครับ แต่อันนี้ผม 3/5 เลยไม่ค่อยอยากชนเท่าไหร่ โอ้โห เลือกคนต่อสู้ดีกว่า โอเคแบบนี้ยังพอน่าชนอยู่ไม่ต้องไปดู นัดเลวานตีแชทเข้าแชทตีนัดเลวานเข้าเหมือนกันไม่มีอมตะทั้งคู่เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหเขาน่าจะถึกแหละเวลม่วงใช่ อ่ะ อ๋อเข้าหนึ่งเองเห็นไหม คือเขาถึกมากอะนะครับ นัดเลวานตีเข้าแค่หนึ่งเองขนาดลดบัฟอีกฝ่ายแล้วก็ชนะธาตุแล้วนะ ยังตีเขาแค่หนึ่งคุณก็คิดดูแล้วกัน <laughs> เนี่ยต้องเล่นแบบคนนี้นะครับต้องเล่นแบบคนนี้ โอ้แต่คนนี้เขาเอาพลังโจมตีไป ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ทัศกิเอาออกไปเลย ถ้าเกิดจะเล่นนัดเลวานนะผมไม่ค่อยแนะนำเอาเป็นถึกให้หมดดีกว่า แล้วก็อุปกรณ์ผมแนะนำให้เป็นเลือดกับถึกผสมกัน คอย debuff ก็พอ นัดเลวานจากที่ผมลองมานะ มันไอเมื่อกี้ไปรีทำไมวะนะ มันดีกว่าไม่ดิผมไม่ใช่คำว่าดีกว่าสกิชิมะแล้วกัน skill 2อะสกิชิมะมัน buff ได้ใช่ไหมนัดเลวานมัน debuff นัดเลวานมันออกบ่อยกว่าสกิชิมะนะ เดี๋ยวคอยดูนะมาถึงมันจะใช้เลย สามารถพูดปุ๊บไม่ใช้นี่ฮาเลยนะ มันไม่ใช้ว่ะ ใช้ละเห็นไหมคือมันใช้เร็วมากเลยนะครับนัดเลวานเนี่ยสำหรับ skill 2 debuff อีฝ่ายนะครับ แต่สกิชิมะเนี่ย ผมเจอปัญหาบางครั้งเว้ยเวลาลงอ่ะมันไม่ค่อยใช้นะครับเดี๋ยวขอสวิตช์ไปให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวดูสกิชิมะผมนะ เดี๋ยวดูสกิชิมะผมนะ อันนี้ขอเปลี่ยนมานิดนึง เดี๋ยวดูนะว่ามันจะใช้ท่า2ตอนไหน เอาใช้เลยเหรอ ของผมหรือของอีกฝ่ายอีกฝ่ายนี่หว่า เอ้ยผมดิ เวลาพูดปุ๊บมันใช้เลยว่ะปกติมันไม่ค่อยใช้นะสกิชิมะผมอะ สงสัยด่ามันเยอะมันเลยโชว์ให้ดูนะครับ โอเคกลับไปนั้นเรือวานต่อนะครับคือปัญหาที่ผมเจอนะสกิชิมะผมมันไม่ค่อยปล่อยท่า buff เท่าไหร่ มันไม่ค่อยปล่อยเร็วอ่ะมันชอบไปปล่อยอีกทีคือหลังๆอ่ะนะครับแต่นัดเรือวานเนี่ยมาถึงมันสาดเลยก็คือเป็นข้อดีของมัน นะครับอาจจะอยู่ที่ ดวงด้วยมั้งอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ช่วงเวลาที่ผมเล่นเจ้า นัดเลอวานมาเนี่ย มันปล่อยบ่อยมากเลยเมื่อเทียบกับสกิชิมะที่กว่าจะปล่อย แต่ไม่ใช่บอกว่านัดเลอวานเก่งกว่าสกิชิมะนะสกิชิมะดีกว่านะครับเพราะเขาอมตะ เขาไม่มีทะลวงบาเรียด้วย เนี่ยมันจะติดปัญหาตรงนี้คือนัดเลอวานจะทำ damage ไม่ได้เพราะเขาอมตะหมด นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ PVP เดี๋ยวเราไปดู PVE มากบ้างนะครับเอาจริงๆ PVP เนี่ยมันจบตั้งแต่ที่ผมพูดอธิบายมาแล้วนะครับจริงๆเราไม่ต้องดู รูปแบบการเล่นจริงๆก็ได้นะครับเพราะว่า มันเอามาแค่ถึกๆแล้วก็ปล่อยท่า2อ่ะเห็นไหม มันปล่อยทีนะ นั่นคือข้อดี เอาล่ะเราไปดู gameplay สำหรับ PVE แล้วกันว่าเขา PVE ได้หรือเปล่านะครับเอาจริงๆเขา PVE ได้นะครับสบายๆเลยปล่อย auto ยังได้เลยนะครับ ซึ่ง
活躍しねえとな。
อุปกรณ์ที่ผมใช้นะนี่คือคัมภีร์ผมนะและนี่คืออุปกรณ์ของผม คือผมจะ ทำเหมือน PVP เลยนะครับอุปกรณ์ R Link แล้วก็ ของผมเนี่ยเหมือน PVP เลยนะครับ อาจจะไม่เหมือนตรงไอ้ตัวนี้ไอใน PVP ผมใช้เป็นเจ้าโคกะเนาะ อันนี้ผมขี้เกียจเปลี่ยนเอาเป็นเคปจิแหละ <laughs> แตกต่างกันไม่มากนะครับ จริงๆแตกต่างกันเยอะนะ <laughs> เพราะมันได้ตายเกิดด้วยนะครับโคกะ แต่ขี้เกียจเปลี่ยนละ มา คัมภีร์เนี่ยคัมภีร์กับน้ำหอมอาทิตย์ที่แล้วผมลืมลงโคตรซวยเลยนะครับผมลืมลงบ่อยมาก อาทิตย์นี้หวังว่าจะไม่ลืมแล้วกัน เขาไม่ killer นะครับไม่ต้องหวัง killer เลยนะเพราะว่าเขากระทืบหน่วยศูนย์นะครับ เดี๋ยวขอใส่ตัวละคร drop น้ำหอมเข้าไปด้วย อ้าวเวรกรรม ผลสุดท้ายก็ต้องเอาออก <laughs> ผลสุดท้ายก็ต้องเอาออก เปลี่ยนให้เขานิดนึง โคกะ โอเค อุ้ย ป่ะ อาจจะนานหน่อยนะครับสำหรับรีวิวเจ้านี่เนาะเพราะว่าเราต้องอธิบายแล้วก็ไปเล่น PVP มันจะช้ากว่าตัวละคร PVE เนาะเพราะว่าเราต้องลง PVP ด้วย นะครับ มาดูกัน บาเลียมีให้ด้วยนะครับเห็นไหมแต่ว่าบาเลียเนี่ย มันจะ หมดไปเองนะถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดนะครับเนี่ยมันจะกันได้ทั้งหมด10ฮิต การตีของ PVE เขาก็ ไม่กว้างนะครับเนี่ยกระจึกกระจึกกระจึก ท่าหนึ่งของเขาไกลน่าดูเลยนะครับแต่ว่าไม่มี damage เพราะว่าเขาเน้นการโจมตีปกติเป็นหลักนะครับส่วนท่า2ที่เป็น skill debuff เนี่ย ไม่ดีในการลง PVE เพราะว่าอะไร เพราะว่า สมมตินะ wave นี้นะ ผมกดนะ เห็นไหมมันขึ้นดาว แต่พอไอ้พวกนี้ตายเนี่ยไอ้ตัวที่เกิดมาใหม่เนี่ยมันไม่โดนนะ เพราะว่าไอ้ตัวเก่ามันตายไปแล้วนะครับคือไอ้ท่าเนี่ย มันจะใช้ได้ดีกับบอสกับฮีโร่ดีกว่านะครับกับฮีโร่มันไม่เหมาะกับใช้กับพวกกิ๊กกี้พวกนี้เพราะว่ามันตายแล้วมันก็เกิดใหม่และไอ้ตัวที่เกิดใหม่ก็ ไม่โดนผลกระทบของการลดนะครับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยผมดูผิดหมดเลยนี่หว่า ผมพูดผิดใน PVP เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมไม่ชัวร์ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวดูท่าสองใหม่นะ ไอเวรกรรม <laughs> ผมนึกว่า skill 2คือ skill 3แล้วนึกว่า skill 3คือ skill 2เพราะฉะนั้นไอ้ที่ผมบอกว่ามันออก skill บ่อยๆเห็นไหม ออก debuff บ่อยๆอ่ะ ใน PVP อ่ะที่ผมบอกมันออก debuff บ่อยๆอ่ะ มันคือ skill 3เว้ย โชว์ไก่ตัวเบลเลอร์เลยผม เนี่ยมันคือท่านี้ โอ้โหผมจำผิดผมก็ว่าแต่มันใช้บ่อยจังแปลว่า โอกาสการใช้เนี่ยพอๆกับพวกตัว buff ปกติแหละนะครับเพราะเมื่อกี้ผมบ่นนะว่าไอ้พวกตัว buff เนี่ยมันกว่าจะออกมันช้า พอไปดู PVP จริงๆแล้ว มันสลับกันนะครับผมนึกว่าแอนิเมชันท่า3มันคือท่า2คนดูอาจจะกำลังคิดอยู่ว่า ทำบ้าอะไรลงไปนะครับผมพูดอะไรลงไปวะเนี่ย ตลกเหมือนกัน ขออภัยนะครับขออภัยแล้วกัน <laughs> เนี่ยมันคือท่า2เว้ยเอ้ยท่า2เนี่ยผมจำผิดผมนึกว่าเอฟเฟกต์ท่า3มันคือท่า2อุตส่าห์พูดอวยไป <laughs> มาดู auto บ้างนะครับ จริงๆ auto ดูได้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำหอมผมก็มีแล้วก็คัมภีร์ก็ใส่นะครับเพราะฉะนั้นใครจะปล่อย auto เนี่ย โอ้โหมันกวนตีนผมเนี่ยมันปล่อยโชว์ <laughs> ท่า3เพราะฉะนั้นใครที่จะปล่อย auto เนี่ยแนะนำให้ของเยอะๆก่อนนะครับแล้วก็คัมภีร์โจมตีด้วยเนี่ยเห็นไหมผมปล่อย auto ก็อยู่มันเนี่ย มันจะโดนเบาๆหน่อยให้ปล่อยลิงก์ถึงนะครับ แล้วก็ตีได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ย เห็นไหมถึก เห็นไหมมันไม่ค่อยปล่อยท่า2เว้ยไม่รู้เป็นไร ยิ่งใน PVP เนี่ยมันไม่ค่อยปล่อยไอ้พวกตัว buff ไอ้พวกตัว debuff เนี่ยมันไม่ค่อยปล่อยเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวไปดูแอนิเมชันทำให้ตายกันบ้างนะครับ ใน PVP ไม่ได้กดให้ใช้ดูเลยนะครับ
ギフトベライヒからは絶対脱出不可能だ。ギフトリング。
มีโอกาสตายมาดูกันว่าตายเปล่า ไม่ตายแต่ monster ตาย
ギフトベライヒからは
เอาใหม่
絶対脱出不可能だ。ギフトリング。
ปุ๊บเรียบร้อยนะครับติดตายก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ
免疫獲得済み
โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับนัดเลอวานแล้วผมก็โชว์ไก่ตัวเบลเลอร์อีกแล้วนะครับก็คือ
だぜ。
<laughs> ไปจำเอฟเฟกต์แอนิเมชันผิดระหว่างท่า2กับท่า3นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ที่ผมพูดตอนต้นใน PP ที่บอกว่ามันกด skill debuff บ่อย ลืมไปนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนสกิชิมะผมนะครับเป็นอะไรไม่รู้ไม่ค่อยชอบปล่อยกันนะครับมีของดีแต่ไม่ค่อยปล่อยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยน เป็นเนี้ย ปุ๊บมันจะปล่อยรัวเลยนะครับ skill แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่เน้นการโจมตีปกติผมแนะนำให้เอาไปแย่งถ้าไม่ตายดีกว่านะครับจะดีกว่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ นัดเลอหวานนะครับตามที่บอกไปว่าคนที่เปิดได้มา
活躍しねえとな。
นะครับคนที่เปิดได้มาเนี่ย มัน PVP ได้ไหม
致命的だぜ。
ได้นะครับได้อยู่นะครับมันก็เป็นตัวละครทางเลือกนะครับ ก็เป็นตัวละครรองจากพวก top tier นะครับ top ตอนนี้ที่ผมแนะนำนะเคมปาจิ ยามาโตะเกนริวไซนัทเลวานเอ้ยไม่ใช่ดิพูดผิดฮัตวานนะครับมันวานเหมือนกันฮัตวานนะครับแล้วก็ซึกิชิมะ4ตัวนี้นะครับ3ตัวนั้นเป็นตัวละครอมตะนะครับก็คือปู ฮัตวานกับสึกิชิมะเป็นตัวละครอมตะนะครับแต่ว่าปู่เนี่ยจะเจ๋งกว่าในเรื่องของตีทะลุอมตะแล้วก็มีในเรื่องของสถานะผิดปกติ2อันนะครับ เคปาจิไม่อมตะก็จริงแต่ว่าเขาโคตรโคตรโคตรแรงเลยนะครับ แรงกว่าเผลอๆแรงกว่าผู้สังหารตรงอีกนะครับเพราะว่าเขาเพิ่มฮิตการโจมตีปกติ บวกถึง2ด้วยกันนะครับก็เหมือนไอ้มีมที่ผมเล่นใน Facebook น่ะไม่รู้ว่าคนดูกันหรือยังนะครับใน Facebook ที่ผมเล่นมีมไปที่มีคนที่บอกว่า เคปาจิไม่เห็นเก่งเลยเพราะมันไม่อมตะ เห็นแล้วฮาเลยนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเคปาจิเนี่ย เขาไม่อมตะก็จริงแต่เขาตายเกิดได้นะครับแต่คุณตายเกิดไม่ได้นะ แล้วเขาตีแรงด้วยนะ ผมเคยลองเจอปู่5/5นะปู่อีกฝ่ายมันแรงมากก็จริงมันฆ่าเคปาจิผมตายปุ๊บเคปาจิผมเกิดมาฟันหลังเขาเขาตายต่อ แต่ว่ากับการตรงเคปาจิผมตายปุ๊บมีโอกาสได้แก้ตัวใหม่เพราะว่ามีตายเกิด แถมได้ถึง2รอบด้วยถ้าเกิดใครที่เอาน้ำหอมไปตายเกิดเนี่ยนะครับเพราะเขามีตายเกิดติดตัวแล้วก็มีน้ำหอมด้วย แถมเคปาจิฆ่าใครปุ๊บคนนั้นไม่ได้เกิดต่อปู่ก็คือหมดสิทธิ์ตายแล้วตายเลยนั่นแหละคือความโกงของเคปาจินะครับตายเกิดไม่ได้โคตรโกงเลยแถมฮิตการโจมตีบวกถึง2นะครับมันโกงมากๆเนาะหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่า มันอาจจะไม่โกงก็ได้มั้งมันเจอฮัชวานตีก็ตายเพราะว่าฮัชวานมันตีทะลุมันแพ้ทางอะไรพวกนี้ คุณลองของเท่ากันสิครับ ต่อให้ของคุณดีกว่าเคมปาจิหน่อยนึงก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดตีกันตัวเนี่ย ตามที่ผมบอกอะเลือดคุณอยู่เท่าไหนอยู่เท่านั้นคุณตายปุ๊บคุณจบเลยแต่เคมปาจิมันตายแล้วฟื้นมาใหม่ได้มันบวกกับคุณได้ต่อพูดง่ายๆ HP เลือดมันเยอะกว่าตัวพวกคุณปกติ นะครับเพราะว่ามันตายแล้วมันฟื้นแต่คนที่ตายแล้วตายรับไม่ลืมตาตื่นเลยนะครับโอเคเรานอกเรื่องไปเยอะแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไปนอกเรื่องเป็นเคปาจินะครับน่าจะกระจ่างกันนะครับถึงผมได้บอกว่าเคปาจิมันโคตรโกงนะครับก็อยู่ที่มุมมองแต่ละคนแหละนะครับแต่ผมก็สงสัยบางคนเหมือนกันบางคนบอกเคปาจิมันไม่โกง แต่ว่าถ้าเกิดคัมภีร์มันเยอะ มันโกง ผมก็เลยงงผมก็เลยคิดว่าคุณน่าจะหมายถึงว่าคุณเอาตัวละครที่คัมภีร์เยอะๆไปตีเคปาจิแหละนะครับเอาจริงๆถ้าคัมภีร์คุณเยอะตัวละครคุณโคตรเทพไปตีเคปาจิที่ของไม่ฟู คัมภีร์ไม่เยอะ คุณไม่ต้องแปลกใจหรอกครับคุณเอาตัวอะไรไปตีคุณก็ชนะนะครับถ้าเกิดเคมปาจิของเขาของไม่ฟูคัมภีร์แค่1ของมันง่อยๆเนี่ยแต่คุณตัวฟูอ่ะ มันชนะทั้งหมดนะครับเกมนี้อยู่ที่ของด้วยนะครับในการลง PVP ตัวละครโกงก็จริงแต่ว่าของต้องพอมีด้วยนะครับมันถึงจะดึงประสิทธิภาพมาได้ดีก็เปรียบเสมือนนัดเลอวานนะตอนนี้นะครับผมก็เลยมา รีวิวให้ฟังนะครับว่านัดเลอวานตอนนี้เหมาะกับการเล่นแบบไหนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เนาะเพราะว่า ตามที่บอกเราเอามาเน้นยืนใน meta PVP นะตอนนี้นะครับแนะนำเน้นถึกนะครับน้ำหอม2เวลเนี่ยผมแนะนำเป็น ตายเกิด1แล้วก็ ตีทะลุ barrier แล้วกันนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรเหมือนกัน ผมแนะนำ2เป็น2อันนี้แล้วกันนะครับ กับ ให้มันยืนเพื่อที่จะทำให้ฝ่ายติดพิษ หรืออาจจะโชคดีเก็บไม้ตายทำให้ฝ่ายตายแล้วก็ debuff อีกฝ่ายเท่านั้นแหละคือหน้าที่นัดเรือวานนะครับแต่ก็ระวังไว้ด้วยว่า เขาแพ้ปู่หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าปู่เนี่ย มันสังหารสแตลิเตอร์แล้วก็เป็นหนึ่งใน meta นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วยในการใช้นะครับก็เป็น tier ทางเลือกนะครับใครที่ได้มา ก็ไม่ต้องผิดหวังนะครับเขายังมีดีตรงที่เป็น limited auto ก็ได้นะครับ auto เก็บน้ำหอมได้แต่ว่าคุณต้องอัพของให้เขาหน่อยนะครับ PVP ตามที่เห็นนะครับพอได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับคลิปนี้ก็อธิบายซะยาวเลยนะครับถึงหลังๆเราจะนอกเรื่องไปพูดถึงเคปจิก็เถอะนะครับเพราะว่า เราพูดถึง PVP ไงนะครับผมก็เลยอยาก อธิบายให้ ทุกคนเข้าใจกันนะครับว่ามันเล่นยังไงมันดียังไง PVP ตอนนี้มันน่ากลัวเคปจิตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็วิธีการเลือกคู่ต่อสู้ก็เป็นหนึ่งวิธีที่ฉลาดนะครับไม่ต้องอายนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็ทำ นะครับอย่าไปบ้าบวก กับคนที่เก่งกว่าเยอะนะครับไปบวกกับคนที่เราชนะดีกว่านะครับ PVP คุณอยู่สูงไม่ได้บ่งบอกว่าคุณเก่งอะไรมากตามที่บอกอยู่ที่ว่า คุณกดเยอะขนาดไหนนะครับคุณเลือกคู่ต่อสู้ดีขนาดไหนนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ